วันนี้เราจะมาหา หนังสือจัดสรรของกบทกันนะคะ กบทพี่พยายามแชร์ลิงก์แล้วเนาะ ปรากฏว่าเขา พี่ไม่มั่นใจว่าเขาโดนบล็อกหรือโดนไวรัสอะไรหรือว่า เราพยายามแชร์แล้วมันไม่ไปนะทีนี้พี่ก็เลยจะสอน วิธีการหาหนังสือจัดสรรนะคะ เราก็เข้า Google นี่แหละง่ายดี พอดีพี่ ขอออกไปอันนี้แป๊บนึงนะคะ แล้วเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่ากบท ก็จะขึ้นอันแรกเราก็คลิกเข้าไป นี่ต้องเครดิตให้คุณนายปะแตงเขานะพอดีเขาโทรไปถามมา อันนี้พอมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ไปด้านล่าง เลื่อนลงมาด้านล่าง ตรงนี้ตรงหนังสือทั้งหมด <coughs> พิมพ์ตรงนี้คำว่างวด แล้วกดค้นหา มันก็จะขึ้น อบต.เทศบาลอบต.นะคะอันนี้พี่พยายามกดให้พวกเราละ หนังสือจัดสรรเอกสาร พยายามเอาลิงก์ลงไปให้เนาะแต่ปรากฏว่ามันไม่ยอม นะคะก็เลยเอาวิธีพวกนี้ไปดูแล้วกัน จะได้ไปหาเอาเองเนาะ ว่าของใครอยู่อันไหนบางทีของคน บางที่ได้มาไม่พร้อมเขานะคะหนังสืออาจจะมาประมาณนี้เราก็ไปดูในส่วนตรงนั้นเอานะคะ เนี่ยเราก็จะมีรายละเอียดของเขา ว่าของเทศบาลอะไรเท่าไร <coughs> นะคะแล้วก็ปริ้นไป <coughs> ประมาณนี้นะคะ